มีข้อมูลมาฝากพี่ๆนักลงทุนยังไงบ้างคะพี่เอกคะ
อ่าได้เลยครับวันนี้ก็ อ่าคงจะมีสักสองสามเรื่องแล้วกันนะครับที่ที่ที่นำมาฝากนะครับ
ค่ะ
อ่าแฟนรายการทุกท่านนะครับเรื่องแรกเอาเป็นว่าในเรื่องประเด็นสดร้อนก่อนแล้วกันนะก็คือในเรื่องกนง.นะครับที่ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายนี้ก็มีมตินะครับก็คือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสิ่งที่ตลาดคาดการณ์นะครับเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะเพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้เท่าที่เราติดตามดูนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงปลายปลายทางของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับคิดว่าบ้านเรานะครับน่าจะอยู่ในไซเคิลลักษณะแบบนั้นนะครับการจะพอสหรือการจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับในครั้งต่อไปนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้เดี๋ยวผมขอไปติดตามรายละเอียดก่อนนะแต่คิดว่าคงใกล้ๆนี้แหละนะครับอันนี้แน่นอนครับว่าเวลาดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถึงจุดที่เรียกว่าเริ่มเริ่มคงที่แล้วไม่ได้ขึ้นแล้วหรือแม้กระทั่งโอกาสในภายภาคหน้าเนี่ยดอกเบี้ยมันจะมีการปรับลงเนี่ยอันนี้มันจะส่งผลนะต่อกลุ่มอุตสาหกรรมนะที่น่าสนใจด้วยวันนี้เราคงจะมาคุยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยนะครับคงจะกลับเข้ามาส่วนตัวเพราะตลาดละนะว่าดัชนีวันนี้ครับก็ นะครับล่าสุดก็วันนี้ก็ถือว่าขยับขึ้นมานะจริงตลาดต่างประเทศส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยครับ sentiment เนี่ยนะครับก็บวกนะบวกวันนี้ตลาดเราก็บวกขึ้นมานะก็สามจุดนะครับ
ค่ะ
ดัชนีตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ละนะครับคำถามคือเอ๊ะจะเอายังไงต่อนะมันจะขึ้นหรือเปล่าหรือว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้คงจะมาคุยกันเรื่องภาพตลาดเรื่องโมเมนตัมด้วยนะครับแล้วก็คงจะมาปิดท้ายนะด้วยเรื่องตัวภาพกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วนะครับวันนี้คงจะมาเจาะรายละเอียดเป็นเรื่องแรกก่อนก็จะเป็นในส่วนตัวกลุ่มที่เป็นพวกเกษตรแล้วก็อาหารนะครับก็อยากให้ท่านนักลงทุนท่านใดที่อาจจะมีหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะครับลองมาฟังรายละเอียดดูว่ามุมมองเรานะครับว่าจะเป็นการอัปเดตพวกราคาหมูนะในต่างประเทศในประเทศนะครับมาดูซิว่าในช่วงเนี่ยครับหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะราคาจะเป็นยังไงนะแล้วก็ตัวงบไม่ว่าจะเป็นไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยเรามองกลุ่มนี้ยังไงนะปัจจุบันราคาหุ้นทั้ง
ค่ะ
ซี พี เอฟ อยู่ในกลุ่มนี้อย่างเช่น จี เอฟ พี ที หรือว่า G ตัว ที เอฟ จี เนี่ยซึ่งอยู่ในกลุ่มหมวดอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม
ราคาปรับตัวลงมาแล้ว นะจะซื้อตรงนี้เลยหรือเปล่านะหรือว่าเอ๊ะมันต้องรอนะคีย์สำคัญคืออะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีกลุ่มนี้มาฝากนะครับแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องตัวหุ้น M นะในกลุ่มร้านอาหารครับอย่างที่เราทราบกันก็จะเป็นหุ้นนะฮะสุกี้
อ๋อ
เอ็ม เค ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาดูซิว่าราคาตอนนี้มันห้าสิบกว่าบาทเนี่ยเอ่อมันมันมันจะเป็นยังไงต่อนะราคาตอนนี้น่าซื้อหรือเปล่า นะครับเรามาดูซิว่ายอดขายจะเป็นยังไงต้นทุนพวกค่าคอสต่างๆในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะยังสูงอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะลดลงนะครับอ่ะก็คงจะประมาณสัก สองสาม เรื่องแล้วกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะ น่าสนใจมากไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะพี่เอก
ได้เลยครับประเด็นแรกพูดซะเยอะเลยลืมเลยประเด็นแรกเรื่องอะไรนะโอเค
ค่ะ กนงค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
กนงขึ้นดอกเบี้ย <chuckles>
ใช่ใช่ครับอ่ะอย่างที่วันนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับถ้าได้ติดตามข่าวคงจะทราบแล้วนะครับว่าทางกนง.ก็มีทิศทางในการขึ้นนะครับดอกเบี้ยนะครับแล้วก็นะครับในมุมมองของเรานะในทางเสริมเราเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
การขึ้นอ่าคือคืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ นะก็คิดว่าดอกเบี้ยนะครับบ้านเราตอนนี้ก็คงจะ อาจจะอยู่ในลักษณะคืออาจจะไม่ได้ขึ้นต่อไปละนะครับแล้วผมคิดว่า sentiment นี้ก็คือมันเกิดขึ้นกับในส่วนตัวเทรนดอกเบี้ยหรือว่าธนาคารกลางทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเองหรือแม้กระทั่งในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งยุโรปเองตอนนี้ก็ผมคิดว่ามันเริ่ม cycle ที่ดอกเบี้ยตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วเนี่ยต่อเนื่องแล้วนะครับก็คิดว่าการขยับขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยนะครับอันนี้โอกาสผมคิดว่าคงจะน้อยละนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูก็คือว่าในเรื่องตัวเงินเฟ้อนะครับว่าจะเป็นบ้านเราหรือต่างประเทศตอนนี้ตัวเลขมันเริ่มลดลงไปละนะครับก็คิดว่ามันน่าจะคุมได้นะประกอบกับในเรื่องตัวภาพเศรษฐกิจนะครับในเรื่อง sentiment ต่างๆผมคิดว่าอันนี้ภาพนี้มันทำให้การการนโยบายนะในการขยับขึ้นดอกเบี้ยต่อต่อไปข้างหน้าคิดว่าโอกาสนี้มันคงจะลดลงไปละนะครับอันนี้กลับมามองครับว่าในส่วนตัวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ
ได้เลย
กลับมามองในส่วนตัวหุ้นนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์
อืม
นะจากการที่ดอกเบี้ยคือมันเริ่มอยู่ในเรียกว่าเป็นขาขึ้นแต่อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าปลายปลายทางขาขึ้นแล้วนะครับเราก็คิดว่ามันก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่ดูแล้วเนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์นะครับหลักๆนะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมนะครับก็น่าจะ เดาไม่ยากนะหรือว่าคาดการณ์ได้ไม่ยากนะครับก็คงจะเป็น
ค่ะ
ในส่วนกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มที่เป็น leasing
อืม
นะครับเนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็มันจะเป็นผลบวกนะต่อต้นทุนการเงินที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม
จริง ค่ะ ค่ะ
leasing อย่างเช่นหุ้นอะไรบ้างครับอย่างเช่นหุ้นตัว พวกไฟแนนซ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวัสด์ เอ็ม ที ซี ติดล้อทิสโก้อะไรเงี้ยนะครับอันก็จะเป็นหุ้นที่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 ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยที่คิดว่าในอนาคตมันจะมีการปรับตัวลงมานั่นเองครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องแรกครับกับเรื่องเรื่องดอกเบี้ยครับ
อืม ค่ะทีนี้กลับมาดูที่ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บวกมา สาม จุด อันนี้พรุ่งนี้จะมีแนวโน้มยังไงบ้างคะพี่เอก
ได้เลยครับอ่ะนะครับเอาก็เดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดกราฟนะครับหน้าจอยังไม่ขึ้นเลยนะเดี๋ยวขออนุญาต
<chuckles> แชร์ได้ไหมคะ
ขยับสักนิดหนึ่ง โอเคครับอ่ะไหนๆช่วงช่วงรอข้อมูลที่มันกำลังรันอยู่ก็
ค่ะ อืม
ขอพูดถึงนะว่าสิ่งที่คิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อาจจะต้องติดตามนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องอะไรบ้างก็ผมคิดว่าหลังจากที่เราคงจะ ได้ทราบไปแล้วนะวันนี้คือกนง.ประชุมแล้วนะครับวันศุกร์นี้อ่าอย่าลืมครับก็จะมีในเรื่องการประกาศนะตัวเลข
ค่ะ
พี ซี อี หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อ นะของทางสหรัฐอเมริกาครับก็ถ้าที่จำได้เนี่ยนะครับในเดือนเดือนเดือนมกราคมเนี่ยนะครับตัวเลข พี ซี อี นะซึ่งเป็น Core พี ซี อี เนี่ยหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อตัวนี้มันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็คาดการณ์นะตัวเลขที่จะประกาศกันนะครับในวันศุกร์นี้นะ consensus หรือว่ามองตลาดเนี่ยนะครับก็คาดการณ์อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัวเลขเงินเฟ้อตัวนี้มันจะลงอ่าอันนี้ก็เป็นไปตามเทรนด์ที่อย่างที่เรียนไปครับว่า ตัวพวกตัวเลขเงินเฟ้อเริ่มลดลงละอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แน่ทำให้ในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะที่จะขึ้นต่อเป็นซีรีส์แบบเดิมอันนี้ก็คงจะคิดว่าคงจะโอกาสตัวนี้คงจะน้อยลงไปละนะครับคราวนี้มุมมองตลาดมองยังไงเนี่ยนะครับ
อืม
การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็คือจะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมอ่าเดือนใช่ไหมครับเดือนพคใช่เดือน
อืม
มิถุนา เอ่อไม่ใช่ดิครับมีนาใช่ไหมครับเมษาพฤษภาถูกแล้วพฤษภาคมนะครับก็คาดว่านะจริงๆตลาดคาดว่าอาจจะขึ้นอีกนิดนึงอ่าอาจจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยหรือว่าตัว
ค่ะ อืม
เอฟ เอ บี Fed Watch ยังมองไว้ที่ประมาณสักห้าหรือว่าจะมากจะไม่เกิน ห้าจุดสองห้า นะครับแต่ก็มีนะบางค่ายนะบางมุมมองว่าอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้นะครั้งหน้าอาจจะเริ่มหยุดละนะดอกเทรนดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้นเลยก็เดี๋ยวค่อยๆตามกันครับอ่าเดี๋ยวค่อยตามกันเอาว่าศุกร์นี้นะครับมองประเด็นตัวเลข
อ๋อ ค่ะ
พี ซี อี ก่อนนะว่าออกมาเนี่ยเป็นไปตามที่มุมมองตลาดคาดการณ์หรือเปล่าก็คือลงอย่างที่คาดหรือเปล่านั่นเองครับ
ค่ะ อืม
อันนี้กลับมาที่บ้านเราอ่ะคำถามคือแล้วตอนนี้ไอ้ตรงระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดเนี่ย
ค่ะ
ครับมองยังไงนะมองยังไงนะครับจริงๆก็ผมขออนุญาตพูดถึงในเรื่องการลงทุนก็คงจะขอมองเป็นเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับเดือนเมษายนจริงๆก็มันจะมีหลายๆเรื่องแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าก็จะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์บ้านเราด้วยนะครับ
เมษา ค่ะ
พอดีเมื่อวานนี้ได้พอดีนั่งดูสถิตินะแล้วก็ได้เขียนบทวิเคราะห์ไปก็คืออยากทราบครับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนะมันจะมีช่วง long weekend เนี่ยวันหยุดนะครับพอเปิดตลาดมาวันแรกเนี่ยนะครับย้อนกลับไปนะสักประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตลาดขึ้นหรือเปล่าเปิดมาวันแรกหรือลงนะครับสถิติตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองทายเข้ามาดูได้นะครับหรือว่าน้องพิธีกรลองทายได้นะว่าตลาดเป็นยังไงทั้งเรื่องมีสองช้อยครับก็คือขึ้นนะหรือลงอ่าลองทายดูครับลองทายดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะพี่ๆว่าไงคะ นุ้ยมองขึ้นนะ
อ่าโอเคครับอ่าได้ครับจริงๆ
อา ค่ะ
จริงๆใช่ครับอันนี้ถูกต้องเลยนะครับสถิติที่ผ่านมาเนี่ยย้อนหลังไปห้าปีนะครับเออก็ไม่น่าเชื่อนะว่า
อืม ค่ะ
เอ่อพอเปิดตลาดนะช่วงสงกรานต์เนี่ยตลาดหุ้นขึ้นได้ค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะเมื่อช่วงปีเอ่อสองพันยี่สิบอันนี้ชาร์ตน่าจะดูได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปีสองพันยี่สิบนะตอนนั้นตลาดเปิดมาได้ขึ้นถึง
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ถือว่าแรงสุดนะเนี่ยปีสองพันยี่สิบนะครับเดือนเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกราฟนะครับแล้วก็ดูยาวๆหน่อยนะครับปีสองพันยี่สิบนะเนี่ยครับเนี่ยตอนช่วงช่วงอะไรนะเดือนเดือนเมษายนน่าจะเป็นช่วงประมาณนี้นะครับสองพันยี่สิบนะก็ก็เปิดได้ขึ้นมาดีนะครับปีที่แล้วนะสองพันยี่สิบสองอาจจะมีการเปิดมาลงมาย่อก่อนแต่ท้ายสุดแล้วนี่ดึงกลับได้อะปีที่แล้วก็ประมาณเดือนเมษาน่าจะช่วงช่วงนี้นะครับก็ดึงกลับขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูปีนี้นะสถิตินะครับจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะก็คือพอผ่านพ้นช่วงลองวีเอ็มมาหยุดยาวเนี่ยตลาดจะขึ้น
อา ค่ะ เมษา อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขึ้น
เหมือนตามสถิติหรือเปล่าหรือว่าปีนี้จะเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าเรียกว่าอาจจะไม่เป็นตามสถิติอะไรเงี้ยนะครับแต่คิดว่าผมก็ให้น้ำหนักเหมือนกันนะว่า
อืม ค่ะ เนาะ
น่าจะเห็นการขึ้นแล้วกันนะขอมองสถิติแบบเดิมนั่นเองครับอ่ะคราวนี้กลับมาดูในส่วนตัวตลาดนะครับใน
น่าจะขึ้นได้ ค่ะ
ในเดือนเมษายนนะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคงจะต้องติดตามต่อคือมันเป็นปัจจัยในต่างประเทศนะครับว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวเลขพวกตัวเงินเฟ้อนะตัวภาพเศรษฐกิจแล้วก็ในส่วนของตัวอย่างเช่น bank run ต่างๆนะที่มีข่าวไปผมคิดว่าตอนนี้นะสถานการณ์คือมันเริ่มคลี่คลายแล้วก็จะได้เห็นว่าจากช่วงที่ผ่านมาโหเรามีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะมี
ค่ะ
bank run นะครับหรือว่า
อืม
มีกับตัวสภาพคล่องนะที่มันที่มันหดหายไปนะครับของแบงก์ก็จะเป็นยุโรปอเมริกาเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าตอนนี้ก็สถานการณ์ตรงนี้มันคงจะเริ่มคลี่คลายลงไปแล้วนะครับก็เท่าที่ดูคือว่ามันมีมาตรการช่วยเหลือมาตรการเสริมเพิ่มเติมในเรื่องสภาพคล่องนะครับแต่สิ่งที่มองต่อไปคิดว่าตลาดตอนนี้นะครับคงจะมามองจับตาต่อไปคือเรื่อง
ค่ะ
recession
อ๋อ
ก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ
ค่ะ
ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอันนี้น่าจับตานะมันจะเกิดหรือเปล่าหรือว่าไม่เกิดหรือว่าจะเกิดแบบเบาๆนะครับก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องจับตาครับขอมองตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงประมาณสักเดือนมีนาแล้วก็เมษาก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะเกิดภาพตัว recession หรือเปล่าในช่วงหลังปีนี้นั่นเองครับ
ค่ะทีนี้กลับมาในรายอุตสาหกรรมกันบ้างเมื่อสักครู่นี้พี่เอกบอกว่าสนใจสองกลุ่มเกษตรอาหาร ทำไมถึงมองกลุ่มนี้ล่ะคะ
อ่าได้ครับจริงๆก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะอย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะมันก็จะมีอย่างเช่นหุ้นอ่ะ
อืม
ซี พี เอฟ ก็แน่นอนครับว่าหลายๆท่านก็รู้จักนะหุ้นนะครับตัวหุ้น
อา
ซี พี เอฟ นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ราคาหุ้นตัว ซี พี เอฟ นะครับก็จริงๆ เอ่อราคาเนี่ยนะต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ราคาไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะปีที่แล้วไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกราฟ
ค่ะ ได้ค่ะดี
นะครับกราฟไปด้วย อ่ะโอเคครับราคาไม่ขึ้นเลยตอนนี้ราคามันยี่สิบกว่าบาท
ค่ะ อืม
ลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เป็นภาพรายเดือนด้วยอ่ะเป็นภาพรายเดือนนะครับก็ดูภาพรายเดือนก็ได้นะครับลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ปิดราคา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ดูเป็นรายวันเลยแล้วกันนะครับลงมาต่อเนื่องเลยคราวนี้กลุ่มนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยมันคือมันเป็นเรื่องอะไรบ้างก็อย่างเช่นเราก็ต้องไปดูครับว่าราคา demand supply นะราคาหมูนะทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วอาจจะมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงอะไรฮะฤดูกาลอาจจะมีช่วงที่โอเคอาจจะช่วงอะไรนะ
อืม ค่ะ
demand ดีนะโอ้โหความต้องการบริโภคพวกเนื้อหมูเยอะ
อืม งานเยอะ
supply หายไปแบบนี้มันจะทำให้ราคาพวกราคาปศุสัตว์ราคาหมูเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อันนี้
ค่ะ อืม
เป็น key point สำคัญในการดูกลุ่มนี้ครับคราวนี้มองต่อไปแล้วช่วงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหน้าร้อนเนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าโรคระบาดนะเกี่ยวกับหมูเนี่ยนะครับบางประเทศนี่มาละมันทำให้ตัวตัว supply ของตัวหมูเนี่ยมันหายไปนะครับแต่เราก็จะดูฝั่ง
ค่ะ
demand ด้วยเป็นยังไงต้องบอกว่า demand ตอนนี้นะครับเหมือนว่า demand ชะลอตัวครับไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้ตัวราคาหมูอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงนะครับเราก็เลยมองว่าแบบนี้ครับเราคิดว่า ถ้า key สำคัญนะดูเรื่องตัวราคาปศุสัตว์ราคาหมูแบบนี้นะครับก็ต้องไปดูว่าราคามันจะเป็นยังไงบ้างเราคิดว่าภาพ outlook นะครับพอผ่านช่วงฤดูร้อนไปแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงไตรมาสสองว่าครึ่งหลังนะครับมันก็คือเป็นเริ่มนะฮะเริ่มเป็นฤดูฝนแล้วพอฤดูฝนเนี่ยก็เลยเป็นช่วง
ค่ะ
low season ครับราคาหมูก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็จะมองจังหวะว่าขอให้ราคาเนี่ยมันลงมาถึงจุดแบบลงมาข้างล่างเลยถ้าเป็นหุ้นคือลงมาอยู่ใน
ค่ะ
band ล่างเลยนะครับแบบนี้นะครับเราถึงจะค่อยมาหาจังหวะของการเข้าไปทยอยสะสมในการเข้าซื้อซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเราขอรอครับมันจะเป็นหุ้น
อ๋อ ค่ะ
ซี พี เอฟ หรือ ที เอฟ จี นะซึ่งราคาลงมาแล้วก็ผมคิดว่ายังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ครับ
อืม ได้เลยค่ะ กลุ่มแรกไปแล้วทีนี้ไปดูกลุ่มอาหารกันบ้างเมื่อกี้พูดถึงตัว M อ่า เอ็ม เค สุกี้
อ่าได้เลยครับอ่ะวันนี้ตัว M ตอนนี้ราคา ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
บาทนะครับอ่าตอนปีช่วงก่อนก่อนแล้วกันนะจริงปีที่แล้วเนี่ยก็ หกสิบ กว่าบาท ราคาก็มีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วจริงๆตัวนี้เนี่ยครับในมุมมองเรานะเราเคยแนะนำนะครับได้เรียนท่านนักลงทุนไปแล้วว่า
ค่ะ
คือประเด็นหลักๆนะครับมันก็มีอย่างเช่นพวกอย่างเช่นต้นทุนอย่างเช่นตัวค่าคอส
อืม
ราคาพวกเนื้อสัตว์หรือแม้กระทั่งต้นทุนค่าไฟเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไอตัวกำไรนะหรือว่าตัว
ค่ะ
margin นะของตัวหุ้น เอ็ม เค Suki อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคราวนี้สิ่งที่เรามองต่อไปเลยเนี่ยนะครับเรามองว่ายังไงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเราคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับถ้าดูจากผลประกอบการเนี่ยนะครับเราคิดว่าเรามารอนะไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวเลขตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่ามันมีค่า cost
อา
ต้นทุนค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าตัว เอส จี แอนด์ เอ ครับ
ค่ะ
Same Store Sale อาจจะออกมาเนี่ยตัวเลขเป็นยังไงคิดว่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับรอช่วงไตรมาสหนึ่งให้งบมันประกาศออกมาก่อนแต่คิดว่าตัวตัวเลขเท่าที่ดูนะครับอาจจะไม่ถึงกับโอ้โหแบบมันโตมากอะคิดว่าน่าจะทรงๆตัวหรือแม้กระทั่งมีการปรับตัวลงมาได้ซ้ำไปแต่คีย์สำคัญอยู่นี่ครับแล้วเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ตัว
ค่ะ
M เนี่ยมันจะกลับมาได้เราก็เลยมองว่าถ้าจะกลับมาได้เนี่ยต้นทุนตรงนี้นะมันจะต้องลดลงไปยกตัวอย่างเช่นพวกค่าไฟตรงนี้อะไรต่างๆนะครับมันเริ่มนิ่งหรือยังหรือค่าไฟเนี่ยมีโอกาสปรับลงในอนาคตเรื่องที่สองคือพวกราคาปศุสัตว์ที่เป็นพวกไอตัวอาหารอะไรนะครับต้องลดลงด้วยนะครับในขณะที่
ค่ะ อืม
Same Store Sale ยอดขายในแต่ละสาขานะครับก็ต้องออกมาเป็นตัวเลขที่ดีด้วยถ้าออกมาแบบนี้นะสมมติว่าไตรมาสหนึ่งอยู่ดีเนี่ยมันออกมาเรียกว่าพลิกฟื้นแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวตัว
ค่ะ
key สำคัญนะครับในการทำให้ราคาหุ้น M เนี่ยกลับมา perform ได้ก็โดยสรุปผมคิดว่าก็เดี๋ยวรอไตรมาสหนึ่งครับยังไม่ต้องรีบนะรอให้มันออกมาตัวเลขตัวเลขออกมาให้มีความชัดเจนนั่นเองครับ
ยังไม่ต้องรีบ อา ได้ วันนี้เรียกได้ว่าสไตล์การลงทุนของเราในการเลือกหุ้นครั้งนี้ก็จะดูในระยะยาวหน่อยแล้วกันนะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็อืม โอเค อะ ครบถ้วนเลยวันนี้ข้อมูลแน่นมากๆเลย ขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่ติดตามกับรายการ Business Line and Life ในช่วงนี้ ช่วงเย็นก่อนปิดตลาดนะคะ ขอบคุณทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook วันนี้รับชมกันเยอะเลย